สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับจะขอรีวิวนะครับตัวนี้ E84 นะครับตัวนี้แทนรุ่นไม่มีจอนะฮะ ขอเดินไปลิ้นชักนะครับ จอบิ๊กเบิ้มครับ12 นิ้วนะฮะ12 นิ้วนะครับแรม464 8 core Snap นะฮะตัวนี้ แรม464 Snapdragon นะครับ โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับ YouTube Google Map สมบูรณ์นะครับ ใส่ซิมการ์ดได้นะตัวนี้ ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ทดสอบ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยสมบูรณ์นะฮะตัวนี้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงไทยสมบูรณ์นะครับ Google Map ได้ด้วยนะฮะ ลง Google Map ไว้นะครับตัวนี้ นำทางได้นะฮะ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ เมกะบางนา มีเสา GPS แยกนะฮะตัวนี้มีไม้แยกให้นะครับ การรับสัญญาณนี่ดีมากนะฮะตัวนี้ ใช้งานง่ายลื่นนะครับแล้วก็ เวอร์ชัน11 นะครับเป็นจอ 1920720 นะครับ ดูหนังฟังเพลงผ่าน USB ได้นะฮะ ถ้าเป็นตัวนี้จะไม่โชว์นะไม่ลิงก์นะฮะ แอปพลิเคชันโหลดเพิ่มเติมได้นะครับทีวีออนไลน์นะครับผมตัวนี้นะครับ มีให้ครบนะฮะจอ 12 นิ้วนะครับ มีหลายรุ่นนะ มีหลายโมเดลเลยนะครับ12 นิ้วนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องล่างเล่น ร่วมด้วยกันนะครับตัวนี้ นี่ฮะ
ส่วนกรณีที่ไปแจ้งความที่สน.ชนะสงครามนี่เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะคะพระนางเลิฟก็ประสานไปชนะ
เข้า AUX นะครับ ครบถ้วนเลยนะครับตัวนี้นะครับ E84X1 นะครับ12 นิ้วนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ